โอ้ได้ยินแต่เสียงครับ มันมาพร้อมกับลุยป่าครับ <laughs> สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ อันนี้เรามาอยู่กับยักษ์ใหญ่ สายส้ม คูโบต้าครับ เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด ครับไม่แกะกล่อง แกะได้นานแล้ว <laughs> กับท่อลั่นๆครับท่อแต่ง วันนี้เขาแพ็คคู่ครับมากับฟอร์ด โอ้ ห้ามชนต้นยางเขานะ ต้นยางเขานี่เขาอนุรักษ์เอาไว้ครับเอาไว้กรีดไม่ใช่ให้รถกรีด <laughs> โอ้ลึกเหมือนกันครับ ไปกลับสี่รอบครับจบเลยครับงานนี้ นี่แหละคู่ขาของเขาครับ อ่าไปกลับ สี่รอบ งานนี้จบเลยครับงานนี้ได้กำไรครับ ไร่ละสามร้อยไม่ต้องไถทั้งหมดครับ เว้นระยะช่อง อ่า ช่องยางเอาไว้ต้นยางเอาไว้ <laughs> ต้องมองหลังดีๆครับ ไม่อย่างนั้นต้นยางจะ โดนผานโดนขี้เมากรีดต้นละห้าร้อยครับ ได้ทำสัญญาเรียบร้อยก่อนจะลงมาไถครับ เซ็นสัญญาเรียบร้อย อ่านี่จบเลยนะ สี่รอบแล้วคันนี้ คันนี้เหลืออีกหนึ่งรอบได้สามรอบครับ ก็คือไถ พัดออก อันนี้เหมือนไถนาเลยนะเก็บมุมด้วย <laughs> มันมีเอาออกแล้วก็เอาเข้า เดี๋ยว จะเอาฝั่งนี้นะ เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด ครับ ใหม่ล่าสุด ของสายส้มเขาเลยครับ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ คนขับไม่เหนื่อยครับแต่ร้อนน่าจะมีแอร์ ถ้ามีแอร์นี่สวยเลยครับ สวยงามคนขับ สบาย เราจะถ่ายทำควบคู่กับฟอร์ดเลยนะ เพราะว่าเขาแพ็คคู่ครับ อันนี้ ไม่เคยตกงานครับ นอกจากฝนตก มีงานตลอดครับ เจ้าเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์คันนี้ครับ กับเจ้า อ่าเก้าแปดศูนย์แปด ไม่มีคำว่าตกงานทำงานดีมากเลย ชาวบ้านเขาชอบครับในละแวกนี้ครับ นอกอาณาจักรเขาก็ไปนะ <laughs> ต่างจังหวัดก็ไปครับ ขอให้บอกแต่ต่างจังหวัดต้องเป็นร้อยไร่นะเขาถึงจะไปครับ ถ้าไร่สองไร่ไม่คุ้ม เหยียบต้นกล้วยไปเลย เจ้าของเขาไม่หวงครับ เออเหยียบไปเลยนั่นแหละ ทางจะเปียกๆนิดนึงครับเพราะว่าฝนตก เพิ่งหยุดตกเมื่อกี้นี่ มีโอกาสจมนะ <laughs> แต่ว่ามาเป็นคู่อย่างนี้สบายครับ ไม่มีปัญหา สำหรับการจม ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เขาลากกันเอง โอ้ที่กลับรถเขาครับ รู้สึกว่าจะทรมานเหลือเกินโอ้ย ทรมานมากการไถแบบนี้ครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะสามร้อยอาจจะไม่คุ้มก็ได้นะถ้าไปกรีดยางเขา กรีดยางเขาก็ต้นละห้าร้อย <laughs> ต้นละห้าร้อยนี่ก็หมดไปแล้วครับ หนึ่งไร่กว่า แต่ เขามีฝีมือครับ ต้องเอาคนมีฝีมือครับมาไถร่องยางแบบนี้ครับ ถ้าไม่มีฝีมือนี่ยางกระจาย ไม่ได้กรีดหรอกก็คือล้มทั้งยางนั่นแหละ <laughs> อันนี้ขนาดรถใหญ่ๆนะครับกล้าเอามา ไถร่องยางครับเดี๋ยว มาดูรอบจบของ เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด ว่ามันลึกขนาดไหนครับ อ่า ลึกประมาณ ห้าสิบเซนไป <laughs> นี่ครับเขาสามารถเข้าไปได้นะ ในระหว่างช่องยางตัวเนี้ย สองเมตรห้าสิบ เหลือๆครับ แต่ระวังแต่หางนั่นแหละ หางมันยาว ถ้ามีผานนี่จบเลยครับไปไม่ได้แน่นอน ต้องถอดผานหน้าออกนะ ใบดันเขาเรียกใบดัน แต่เราเรียกผานหน้าผานดัน ต้องถอดออกครับ เพราะว่าถ้าไม่ถอดออกนี่ไปไม่ได้กลับรถยาก นะในที่ตะแคงตะแคงนี้เขาก็ไถได้ สบายๆครับสำหรับเจ้าคูโบต้า ตะแคงแบบนี้นะ แต่ก็เสียวเหมือนกันนะ นี่แหละความยากง่ายของเขา <laughs> ลุยต้นกล้วยอีกอะ อันนี้เขาไถผานหกกันครับ เขาเรียกว่าพรวนไถพรวน โอ้ไถสบายๆเลยครับ อันนี้น่าจะอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายครับ โอ้ ล่องกลางเลย ไม่แน่ใจถอยอีก ต้องเอาให้สวยครับ ถ้าไม่สวยเขาไม่ยอมนะเจ้านี้ ใครต้องให้ลูกค้าพึงพอใจครับ